แม่งมาอีกแล้ว chapter สอง Find the web ตอนนี้ Poppy เป็นอิสระแล้วและสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกันเลยก็คือพวกเราก็กำหาทางออกจากโรงงานนี้อ๋อไม่ก็ <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบผมงานกล่องส้มเดิมวันนี้จะมาเล่นเกม Poppy Playtime นะครับ ก็ถึง chapter สองแล้ว เอ๊ะทำไมกูแพ้กากเกมผีอ่ะอ้าทำไมกูเข้ามาเล่น โอโอเค ผมจะพยายามเล่นแล้วก็แปลให้ได้ให้ได้นะฮะ โอ้ว้าว เอ๊ะคามปิดแฮะประตูนี้อย่าบอกว่าเปิดได้อ่ะอ้าเงียวนิวเวไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถ ไม่ใช่โฆษณารถนิวเวฮอนด้าไม่ใช่ นี่คือ New Way of Horror Scary ยังไงล่ะ โอ้โอ้ดีอะเออล็อกโอเค อะไรเนี่ยเอาว้าวฮักกี้ผมมีเสียงอะไรปะโอเค เก็บไปแล้วโอ้ยแวงกูเห็นเส้นนี้แล้วแวงก็แข็งใครเฮียโอเคแข็ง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 แม่งไม่ใช่มึงแข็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 งไอ้เหี้ยสนุกว่ะไอ้เหี้ยมันคือความบันเทิงไงไม่กี่อย่างของฉันไงล่ะเปิดประตูสิว่างสิครับเอ๊ะก็ไม่อ่ะไอ้เหี้ยทำมา chapter สามก็รู้เลยนะอืมโอ้ Poppy ต้องกลับขึ้นไปเหรอโอ้งอแม่งใบคางคือผมก็ยังไม่รู้ว่า Poppy เป็นตัวดีตัวอะไร
Up here.
เอาอยู่นี่เหรอน้อง
See you.
ไม่เจอกันนะ
<laughs> I should be able to follow you through the fence.
ฉันอยากจะกำงานไปกันข้อพักนี้ไอ้ที่ง้อมันกูน่ารักแก่ผมก็ดูกูกลัวไงชอบกลงว่ะเอาจริงนะผมกลัวว่าง้อจะเป็นลาบอสอะใช่ง้อมันกูเหมือนลาบอสเลยแกผมก็กายได้เลยไงกูกายได้เลยไงโอ้อ้าโอ้กูกายได้เลยอะก้าเสียงใครร้องเพลงทำบางงี้น้องน้องอยู่ไหนอะน้องไม่อยู่อ่ะอ๋อก็ไปมึงก็ก็แงมโอ้น้องอยู่นี่อยู่นี่ Poppy ทำอะไรอยู่
Listen,
ฟังนะ
I'm going to need you to trust me.
โอ้ยอ่ะอ้า Poppy ชิบหายแล้วแล้วกูทำไงกูก็ลงไป เหรอ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสไลเกอร์แข่ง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 โอ้ยเพลงยังไม่จบเลย โอเคผมเริ่มสนุกแล้ว ไอ้แต่ตอนแรกที่กูโกงนะตอนนี้เริ่มสนุกแล้ว Poppy ยังไม่ทำพูดเลยเมื่อกี้ Poppy บอกว่าเออเธอต้องเชื่อใจฉันนะแล้วก็ป้ามไปเลยเฮีย ไปเลยเฮ้ย
Playmate!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มึงดูมือกูไป
Oh,
เฮ้ยเฮ้ย
isn't this exciting, Mommy?
ไม่อะ Poppy เอา Poppy กูขึ้นมา
Exciting, Mommy.
งามมากไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย จิมเร่งแม่ง <laughs> ใครเป็นคนพากย์เสียงวะ นี่ไง เสียงเสียงแม่ง
Ticket, please! Ticket!
ไงเนี่ย
Her name is Kissy, Kissy Missy.
เอ้า ไอ้เฮีย
Welcome to the game station. I'm Stella.
ดูสิไง อืม เพแคม กิ้งแห่ง อ๋อไว้ยิงสีเขียว มันจะมีฐานไฟฟ้าขึ้นด้วยอ๋อแต่มันชาร์จอยู่แค่แค่สิบวินะครับ และสิบวิก่อนไปถุงมือก็ไอพลังงานไฟก็จะหมดลงนะ อ๋อลูกเด้งใหม่ สีเขียวปุ๊บแล้วก็เกินเข้าไปอย่างนี้อ่ะ อืม อ๋อมันก็มีระยะเวลาระวังโดนโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงทำแบบนั้นทำไมล่ะ ขอบคุณ ไม่ให้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย อ่า พอใจยัง อ๋อก็มัน กูก็ไปดึงให้มึงอีกอ้า อ้า เยี่ยแม่ อ้อ อืม เข้าไป อืม อืม สภาพเหมือนใช้งานไม่ได้เลยนะเอาจริงนะ อ๋อสร้างถุงมือโอ้โห สร้างถุงมือกันแบบนั้นเลยเหรอวะถามจริง เออดูดีนะดูดีดูดี อืม อืม นี่แล้วเหรอ อืมอืม อืม เฮ้ยอะไรอะ No Pank in Machine Puzzle อีกแล้วสินะ ผมวิ่งเสียงอะไรเปิดปะ ผมไม่คิดไปเองคนเดียวนะผมไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ขึ้นถึงทั้งสองอะไรเหี้ย โอเค อ๋อคือเจ้างี้นี่เอง อ่ะเข้าไป นี่ไหนไงดูเลย ผมว่าผมปรับภาพไว้นี่เกินไปเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ เออค่อยดูดีขึ้นหน่อยขาวสว่างเลยเห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่างอ๋อมันก็ให้ยกสว่างไปนะ โอเควางงี้กันดี ผมไม่อยากให้คลิปมันมืดเกินไปนะ โอ้ไม่ก็ทำไมกูไม่ปรับตั้งแต่แรก อ่ะ ได้เลย อือหืออือหืออือหือ แล้วมีตั้งหลายมือ กูหยิบไปใช้สักสองสามอันมีอะไรเปลี่ยนไม่ได้ได้ไงวะ ผมมีเสียงอะไรแปลกๆกูระแวง เอ้ยใกล้แล้วคุณมือเขียว พลังไฟฟ้าไงล่ะเบช โอเคได้นะไปแล้ว อ๋อมันมีระยะเวลานี่ไงที่เขาบอก โอ้ไก่ตรงนี้ก็น่ารักดีนะ
I know when your birthday is.
อื
June twenty-eighth.
ม กูครับมันเป็นตัวที่มันวิ่งไล่กูที่กูคุณกลัวมากๆ โอ้ ว้าวว้าวว้าว อุ้ยเหี้ย เพคาม
Welcome to Musical Memory.
Musical Memory อ๋อกูเกลียดความจำ
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain,
อือหือ สมอง ซีกหน้าไอ้
allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
สัก <laughs> ก็ปวดหัวซีกหลัง
A sequence of colors will be shown,
เล็กบูโอ้โห
and you must recreate the exact sequence
ปิ๊บปิ๊บ
using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
เห็นปุ๊บ ฮะ
When you input a pattern incorrectly,
ไปดู ไอ้เหี้ย
Bunzo will lower towards you faster.
อ๋อ อ๋อ แล้วลงมาเข้า มันก่อน
If Bunzo reaches you, your test is over.
มันจะลาก ไปแก่ข้างบนกัน
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
ดิดูดิ มึงก็ตามดิ
That's all. Good luck.
โอ้กูสัมผัสได้ถึงความชิบหายกูไม่ไว้ใจข้างบนเลยจริงๆนะนะครับอุ้ยเหี้ย
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years.
อื มไม่เห็นมา เป็นบีแล้ว
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play,
น่าสนใจจริงๆอะไรเงี้ยเหรอ ไม่ได้มางานนะอ๋อไอ้พวกเอ้ยเหี้ย
to eat.
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้มึงกะฆ่ากู เลยขึ้นมา
That's the dinner bell. Good luck.
อะวันเล็กวันเล็กไอ้เหี้ยไปโอ้โหแม่งโทรปุ่มฮีโร่อยู่ข้างหลัง
Orange, orange.
โอ้โหโอเรงไวโอเรงโอเรงไวโอเรงพอแล้วไอ้เหี้ยเงย
Brown four. Orange five.
โอ้บูเจอาชิบหายแล้วไปไง
J R orange five.
โอ้ยเหี้ยไอ้ไก่โอ้โหเหี้ยข้างหลังยากมากมึงเซให้กูก่อนไงเนี่ยฉันไม่เคยบอกเลยนะมันง่ายเออกูกูกูก็รู้เหมือนกันดูขึ้นซะอือหือโอ้โห
Five. Smiley face, yellow, smiley
พ่อมึง
five,
ใครใครเล่น
blue, five, snowflake, blue, snowflake, question mark,
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงเฮ้ย
J, R, five, smiley.
ไอ้เหี้ยโทรไอ้สัตว์เออเหี้ยเย็บแม่
Oh, it broke.
เมื่อพังซะแล้ว
That's no fun.
ไม่สนุกเลยอ่ะ
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
อ๋อให้ โค้ด
Look up.
โอเคอืมกันกิ้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูเล่นเกมยิงปืนมันก็เว้ย มึงไม่ได้หรอกกูเล่นเกมยิงปืนมากูเล่นเกมยิงปืนมา ไปไอ้เหี้ย เอ้ยคันโอ้โหโอ้โหฮ่ารอดแล้ว
Oh, you did it.
อ๋อเคยทำได้
Hooray! Mommy is so proud of you.
ภูมิใจมากเลยไม่เสียมึงกูไม่ภูมิใจกูกูอยากให้กูตาย คือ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 อ้า คือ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 อ้าล่วงไอ้เหี้ยโหกูก็ค้างด้วย โหแล้วผมกับเมาไม่ค่อยเก่งนะคือคืนคืนคืน คืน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  โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้โหไม่เป็นไรไม่มี fall damage ขอบคุณครับ I am the Spider-Man โอ้ยเหี้ย ก็มุมนี้เข้ากันด้วยนะ คือคืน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  แมวอ่ะ
Click the button to feed me candy.
What? อีปอกอีฮักกี้ ชิบหายแล้ว เอ๊ะฮักกี้สีสีชมพู อืม เฮ้ยแข็ง อุ้ยเหี้ย อืม เอาน้องไปแล้ว เอ๊ะน้องมาเปิดประตูให้แล้วก็ไป เอา กูก็จะวิ่งไล่กูสิไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่งั้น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  โอเคมา ไปเลยตูมโอ้ว้าว โอ้พังเละชิบหายไปเพราะว่าหมดพอกูมาคนเดียวเลยเนี่ย อ๋อกูดึงเองด้วยโอ้โหบริการตัวเอง เอออ้า เฮีย เล่นเกมยังก็ ก็บริการตัวเอง อ๋อตรงนี้ ขอให้มันเกมสุดท้ายจริงๆอะ เพแคม
Welcome to Statues.
พิกาจู
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
อือฮึ
The rules are simple.
ความคล่อง ตัวความแข็งแรง
The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time.
แสง ไฟปิก แจมปิกเข้ากับขยับโอ้โห
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
อ๋อมองได้แก่ ห้ามขยับ
You may move again once the lights turn back off. The lovable P J Pugapillar will follow you. If P J reaches you, your test is over.
โอ้ ไม่ก็
That's all.
อื ม
Good luck.
หมามามองอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วโอ้ยยังกับเก้าอี้กุงกีสัตว์อ๋อมันแกไปเร็วเร็วเฮ้ยผมเล่นโรบอทมาก่อนผมเล่นโรบอทมาก่อนเร็วเร็วโทรกูอะแม่โอ้โหตรงนี้ไอ้เหี้ยเร็ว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 ถึงแล้ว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 ไงก็โอ้โหไอ้เหี้ยไงก่อเอาทางนู้นชิบหายละเฮ้ยโอ้โหมันกิกบักอะไรตรงนี้วะเนี่ยนี่เหี้ยจะถึงแล้วไปไหนต่ออ่ะเอาบักแดกไอ้เหี้ยหมามันก็บักไปแล้วเฮ้ยกูบักเฮ้ยโอ้โหผ่านแล้วเว้ยอืมนก่อนจะมาที่กอกเฮ้ยเซฟให้กูอย่างนี้เลยไงดูอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม
Where did you go?
เฮ้ยอ้า กูขอโทษแล้วกัน He's loose
Come back and Mommy will give you the code.
อ่ะอีกแล้ว ผมลืมอ่ะ
You won.
ไม่โคมันไม่มีคาสนะเลยเมื่อกี้เห็นไหมคามันคางนะแม่ไอ้เหี้ย คาไม่โกงถล่มครับแม่งกะให้หมาแกกเราอย่างเดียวเลยสักเอ้ย แม่ก่อ ทำไปก็มีแม่โกรธแล้ววะชิบหาย โอเคใกล้ร้านงี้ละ อุ้ยเหี้ยอ้า ชิบหายละ โดนแม่ได้ไงเฮ้ยเออ
I asked you to play fair, and you cheated!
ไอ้เหี้ย
Hate
อุ้ยแม่โกรธแม่เกี้ยว
We're going to play one last game!
เฮ้ย อืม
And
เฮ้ย
ten,
Nine,
โอ้ยแม่งับอ่ะกด
six,
อืม
five,
อืมอืม
three.
อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้เสียงเสียง โอ้โหโอ้โห เหี้ยคากิก เฮ้ยชิบหายแล้วอือหือ ก็ขึ้นไปข้างบนป่ะ น่าจะใช่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู โอเควิ่ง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  โอ้โหเสียงหัวเราะ ยิงขึ้นยิงขึ้นยิงขึ้น ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ก็กลัวสัตว์ กูขอโทษ ยิงสิ เออ โอ้ ปะปะปะ โอ้ยเหี้ยแม่มาแล้ว แล้วทำไงอะอย่างงี้เหรอ อ๋อ ไงอะ เว้ยกูจะออกไปยังไงก่อน โอ้โหแม่แม่งมาน่ากลัวตลอดเลยเว้ย โอเคออกไปได้ ทำไมมีอยู่ดีก็มีใหญ่มามุมสปอนขึ้นมาได้อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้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  อือหืออือหืออือหือ ไอ้เหี้ยโอ้ย ชิบ ไม่ได้หรอกเออเออเออ วิ่งวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ทันอือหือผมว่าผมผมแพ้ข้างสายดึงอ่ะ คือกล้องกล้องเหวี่ยงใช่ไหม โหแล้วเมาส์ผมแม่งสั่งการใกล้กลางใจเท่ายังไงล่ะโอ้วิ่งแล้ว อืม แม่แม่งวาร์ปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อืม เฮ้ย กูกลายกันอย่างงี้อ้า เฮ้ย เมียว ขึงไอ้ขึงขึง โอ้โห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  ยังไงอ๋อ ไปแล้ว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  โอ้ยเหี้ย มึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย จิบหายแล้วสแกนเร็วอยู่วะสแกนเร็ว แม่มาแล้วแม่มาแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ก็บีบอ่ะ บ๊ายบายเย้บ๊ายบาย มันกำลังไป บ๊ายบาย ฮะมีเลือกด้วย แกก What อะไรอ่ะ เอว อ้าว ของครับ เหนื่อยวะ สองหนึ่งสามไอ้เหี้ยกดผิด สี่สองหนึ่งสาม เย้ เย้ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ใช่ อ๋อ ไปเลย เย้เก้จิกกระชุง โอ้ my god อ๋อเป็นไข่ โอ้โห chapter สองหนักหน่วงแต่สนุกมาก ไปทั้งไว้
You're perfect.
คุณ perfect มากเลย
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
อ้าว Poppy
Never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
ไอ้เหี้ย Poppy อย่าเก็บเราไว้
Well,
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเร็วมึงเร็ว โหโลโคสเตอร์และสัตว์ เอ๊ะเอ๊ะเกิงเกิงเกิงอยู่ไม่ได้ไง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อือหือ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  อ้าเอ๊ะอ้าว Poppy เออ เออ โอ้เสียงอะไรใครเกินวะ